สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ค่ะช่วงนี้ค่ะตอบคำถามหลายหลายท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดมาแล้วให้ผอ.น้อยคำนวณให้ ว่าจะลงทะเบียนในช่วงไหนและรับเงินเบี้ยยังชีพตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไป มาดูวันนี้นะคะค่ะ ท่านที่สอบถามมาท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่หนึ่ง มกราคมสองห้าศูนย์เจ็ด เกิดวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ดลงทะเบียนได้ในช่วงไหน ค่ะสำหรับท่านท่านท่านที่สอบถามมานะคะค่ะว่า ท่านเกิดวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ดท่านสามารถไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนได้ ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะจะลงทะเบียนไปจนถึง วันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปิดปรับปรุงระบบเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเดือนเดียวนะจ๊ะ ค่ะไปลงที่ไหนไปลงที่อปท.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอปท.หรือสำนักงานเขตนะคะเอกสารที่ท่านจะต้องเตรียมไป บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้าน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารนะคะได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นผอ.น้อยจะเน้นย้ำเลยนะคะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมบัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยังเช็คตรวจสอบดูให้ดีมีเงินฝากเงินถอนเงินออกเงินเข้าหรือไม่ค่ะก็มีเคสนี้เกิดขึ้นที่หน่วยงานที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการบัญชีโดนปิดถึงคราวที่จะได้ใช้เบี้ยยังชีพอย่างมีความสุข กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้โอนเงินไม่สำเร็จ ฝากเลยนะคะฝากเลยดูให้ดีดูให้ดีแล้วท่านที่เกิดวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ดลงไปแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในเดือนไหน กรณีเคสนี้สำหรับท่านที่เกิดวันที่หนึ่งนะคะตรงกับวันที่หนึ่งพอดี ท่านก็จะได้รับในเดือน ที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์เลยนะจ๊ะท่านเกิดวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ดแล้วท่านครบหกสิบปีในวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกเจ็ดเพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพก็คือตั้งแต่เดือนมกราคมสองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา ค่ะคงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาหรือท่านใดที่จะสอบถามเพิ่มเติมส่งวันเดือนปีเกิดมาได้เลยนะคะผอ.น้อยจะคำนวณให้ว่าท่านจะ ลงทะเบียนในช่วงไหนและรับเงินเบี้ยยังชีพตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปคำถามทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ